สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับในช่องเรลินนะครับซึ่งนะครับวันนี้เราจะมารีวิวเอ้ยเราไม่ได้มารีวิวซึ่งเรานะครับจะมาเปิดนะครับเปิดตู้นะครับอีเวนต์นะครับออกคอนะครับผมซึ่งเป็นตู้นี้นะครับผม เอาตู้นี้เลยซึ่งที่ผมต้องการคือ Devil Requiem Shiny นะครับผมว่าก่อนที่ผมจะมาทำคลิปนะครับผมลองสุ่มไปเล่นๆแล้วมันออกนะครับซึ่งมันออกเป็นตัวธรรมดานะครับผม Devil Requiem นะครับซึ่งคลิปรีวิวนะครับจะเป็นคลิปถัดไปเลยซึ่งผมจะรีบทำให้นะครับผม นะครับผมใช้เวลาฟาร์มประมาณ1วันถ้วนนะครับผมจะได้100,000ครับ ซึ่ง ใครต้องการให้ผมนะครับทำคลิปสอนฟาร์มยังไงให้ได้เยอะครับรอบละ 5,000 6,000 เลยโดยที่ใช้ตัวละครไม่ต้องเก่งมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนนะครับแต่อาจจะต้องเล่นมือนะครับผมในวิธีของผมนะนี่นะครับผมเตรียมเรียบร้อยนะครับ100,000 วิปสปิริตนะครับผมสปิริตวิปนะครับผมซึ่งนะครับเราจะสุ่มได้ประมาณกี่ครั้งแล้วครับ เก็บสักครู่นะครับผมเราจะสุ่มได้ประมาณ65ครั้งนะครับผมผมจะไม่ซื้อ luck นะครับผมว่า Robux ไม่มี จะซื้อดีวะมีหรือเปล่ามีอยู่ โอเคเดี๋ยวผมซื้อ luck เลยนะครับ ซื้อ luck เลย บอกเลยนะครับว่าคลิปนี้นะครับผม ต้องสักตัวแหละแต่ว่าเอาจริงๆนะผมสุ่มมาผมได้แต่ Okarun นะครับผมก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปนะ ได้ Okarun เยอะมากและได้ Okarun shiny มา1ตัวนะครับนี่ ก็แบบ Okarun ได้ตัวนี้มานะครับ Okarun แล้วก็ได้นี้มาแล้วนะครับผมจะรีบฟาร์มแล้วก็ปั้นตัวละครแล้วมาอัดคลิปให้นะครับผม ซึ่งสิ่งที่ผมขาดอยู่ครับคือตัวมิมินะครับผมแล้วก็ skin มิกุนะครับผมแล้วก็ skin secret ของนี้นะครับ มา จัดการเลยครับ roll แรกเลย ตึง ไม่จะพูดผมขอกด auto sell ไว้หมดเลยนะครับผม เพราะว่า มันค่อนข้างจะเรียกว่าเป็นเกลือเลยก็ได้นะ ไม่ค่อยต้องการมันเท่าไหร่ โหหมดเร็วมาก หรือบางทีผมควรฟาร์มได้สักล้านหนึ่งแล้วค่อยมาเปิดดีครับเนี่ย
คือ Generally โผล่มาหนึ่งนะครับผม โอ้โฮ
ที่ผมจะอยู่กี่นาทีครับเนี่ย ผมว่าแบบนี้มันเร็วไปครับทุกคน เดี๋ยวผมอันนี้ดีกว่า แบบ ไม่เข้าแอนิเมชันด้วย เผื่อแบบ ถ้าเราดูแอนิเมชันใช่ไหมคุณเผื่อมันอาจจะโชคดีไงเพิ่ม lucky ไง เกมอาจจะทำเป็นติดไว้ ผมว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แรงหมดเลยอ่ะ
โอ้โฮ Exclusive ยังไม่โผล่เลยอะ เกินไปเปล่า
Legendary มาหนึ่งแล้วผม ไม่ต้องการอะดิเอาจริงครับว่าตอนนี้ใครเล่น Vanguard แล้วใช้กิมจอ ผมเรียกว่าเกลือจริงครับผม ขนาดใช้ lucky แล้วเนี่ยผมควร re เซิร์ฟไหม โอ้หนักมาก หนักจริงหนักจริงโอเคมาแล้วผม skin เทนเงียนนะครับผมมีแล้วสิ แต่รอบนี้มาดีนะได้ทั้ง Exclusive แล้วก็ Legendary แบบนี้เดวิโลอยู่ไม่ไกล อีกสักตัวจะเป็นไร เผื่อมัน trade ได้ กำไรหน่อๆผมหอมอร่อยอร่อย
โอ้โฮ เอาจริงๆนะผมว่าเรตนี้แบบ
ตู้นี้คือแบบ ตัวละครไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าผมก็เฉยๆกับตัวละครนะ ตัวละครในอัปเดต 1.5 นะครับผมว่าตัวละครมันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ เออ แล้วแบบ เปิดยากอีกอ่ะ
อืม
โอ้โห ผมว่าหนักจริงกับตู้นี้หนักจริง อื้อหือ กุ่นเลยอ่ะกุ่นเลยอ่ะ ดื่มนมเลยดื่มนม <chuckles> เดินครับเดินวนเดินวนเดินวนแบบ เรียกแบบเรียกพวกวิญญาณนะครับผม เออ เรียกวิญญาณเรียกวิญญาณ มา มามามา ต้องมาแล้วไหมต้องมาแล้วไหม ต้องมาแล้วไหมกดทีเผลอ Legendary 1นะครับผม โอ้โหแล้วก็ rare ล้วนเลยอ่ะอุ้ย Legendary 2โหสูตรนี้ได้จริงได้จริง
แปลครับแปลแปลแปล Epic Epic โอ้โฮ ผมจะได้มิมิไหมครับเนี่ยขาด1ตัวเนี่ย ถ้าแบบ100,000แล้วไม่ได้นะไม่ได้ตัวละครมิมินะคือท้อจัดอะ
skin มิกุอีก skin เอ้ยกดผิด ผมขาด skin มิกุนะครับ skin อีกริสแล้วก็ตัวละครมิมิอ่ะคือแบบ ขาดอย่างเยอะ
ยังไม่คิดว่าผมยังไม่รู้เลยว่าจะได้หรือเปล่า คือเสียงเป็นดังอาจจะขออภัยด้วยนะครับผม อื้อฮือ กลิ่นตุๆแล้วอะ
นะผมลองแบบถลุงสัก20,000แบบทันทีทันใด
มาทันทีทันใดมา โอ้โฮ
อ่ะอันนี้คือ pity นะครับผมถึง pity เรียบร้อยการันตีเรียบร้อย exclusive อ่ะผมจะได้ตัวอะไร Okarun กับอิโตพินนี่ผมร้องอะ โอ้ Okarun ผมเต็มกระเป๋าแล้วอ่ะ ฮัลโหล เฮียผมต้องมิกุอะ2%น่ะโคตรยาก เพราะว่า ผมจะสุ่มอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับผมจนอันนี้ผมเหลือ30,000นะ คลิปมันจะไม่ได้ยาวเกินไป โอ้หนักจัดเลยครับท่านผู้ชม ดวงผมเฮ้จริง อ่ะผมว่าผม re เซิร์ฟเนี่ย แต่แบบ ย้ายเซิร์ฟแล้วแบบได้มาเซิร์ฟดวงดีอะไรเงี้ยหรือ reset ดวงแย่ๆผมออกไปนะ เดี๋ยวผม ลองแก้เคล็ดด้วยกันเปิดตู้ปกติกัน สัก5 รอบ อุ้ยตะกี้ได้ปะ <laughs> ตะกี้ได้ mythic เฉยไม่รู้ว่าการันตีแล้วผมไม่ได้ดู โอเคมาต่อฮะ Legend 2เนี่ย โอ้ อุ้ยแต่ re เซิร์ฟว่าได้ดีจริง เฮ้ย ว่าสูตรดีๆนะ re เซิร์ฟครับผม อันนี้ผมเหลือ20,000ผม re เซิร์ฟอีกรอบ แบบกดปั๊บปั๊บออกปั๊บปุ๊บอะ เรียบร้อยโอ้โห double re เซิร์ฟผมว่าเซิร์ฟนี้ได้วะผมว่าอยู่เซิร์ฟนี้จนหมดเลยดีกว่า ออกมาแบบได้ครบทุกมีอีกแล้ว เฮ้ยสูตร re เซิร์ฟ ถ้าใครสุ่มแล้วแบบไม่ได้ตัวละครอะไรเลยผมแนะนำให้ re เซิร์ฟนะ แบบหาเซิร์ฟหนึ่งคนอะไรเงี้ยผมว่าได้ชัวร์ทุกคน ได้อีกแล้ว เวอร์จัด ผมจะได้มิกุนะมีอีกแล้ว เอาเรื่องนะ หรือเพราะว่า lucky มันต้อง re เซิร์ฟก่อนถึงจะได้ครับทุกคน ไม่ใช่หรอกมั้ง อุ๊ยจะหมดแล้วอ่ะ โอ้โห ผ่านไปทีหมดอีกแล้ว โอ้โห100,000 no devilo นะครับ no skin อีกด้วย โอ้ค่อนข้างเกลือเลยนะทุกคน เออค่อนข้างเกลือเลยนะ จริงครับทุกคนค่อนข้างเกลือแบบอย่างหนักหน่วงเลยอะ ท่านน่าจะลม โอเคครับผม เดี๋ยวเอาตู้ปกติต่อดีกว่า มีอะไรนะอันนี้เวจิต้าเหรอผมอันนี้ยังอ่ะ เอ่อ โอเคมีแล้วไม่เป็นไรงั้นเอาสัก 4,000 แล้วกัน ยืดคลิปหน่อยทุกคน ยืดคลิปหน่อยนะทุกคน ทุกคนอย่าว่าผมเลยนะ ผมอยากให้คลิปมันจบเร็วไปอ่ะ <laughs> สุ่ม reroll โชว์ได้ไหม มีไปสองอัน สุ่มตัวอะไรดีอ่ะ สุ่มตัวอะไรดีอ่ะ ไม่คิดไม่รู้เลยว่าตัวไหนมันจะมีตัวไหนเก่งบ้างครับทุกคนในอัปเดตนี้ มีไหม หรือคุณไซโกะดี Okarun Okarun shiny ไหม โอ้โห marksman คู่ บ้า เอาตัวอะไรดีอ่ะ มีตัวไหนที่แบบมันพอใช้ได้ไหมทุกคน รู้ไหมอยากได้ speed อ่ะ หายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้ว
ผมขอต่อนะทุกคน เดี๋ยวผมสุ่มได้ระยะหรือ split เดี๋ยวผมปิดคลิปเลย ผมขอกันนะทุกคน เฮ้ยเลยสคริปต์ผมเปิดOBS อะไรสองอันแล้วนะ มีติกแล้วนะทุกคนอ่ะแบบขอด้วย
นะครับขอให้ได้เถอะผมจะได้ไปคลิป โมนาดหรืออะไรก็ได้อิตาเลียโซล่าอะไรผมได้หมดอ่ะ คุณ เอามาทำไมฟอร์จูนสกอล่าเดอะเดฟปะเนี่ย คุณ บัคแมน <laughs> เอาบัคแมนพอผมไม่อยากเสียเยอะ ของยิ่งไม่ค่อยเยอะ โอเคนะครับผม100,000นะครับที่ผมอุตส่าห์ฟาร์มมาแล้ว1วันเต็มนะครับผม ได้อะไรบ้างได้ Okarun ประมาณ 2-3 ตัวปะแล้วก็ได้มีมีนะครับผมมีกี่ตัวนะ โอ้โหถือว่าได้มา3ตัวนะครับผมแล้วก็ไอตัวพีนี่น่าจะได้ประมาณ 1-2 ตัวนะ แล้วก็ skin ต่อไปนะครับผม skin ของโชโซแล้วก็ ไอตัวแจ็คโอนะครับผม เนียนก็ได้นะ ก็น่าจะได้ครบทุก skin เลยนะครับผม ก็นี่ครับ100,000ผมได้แค่นี้แหละ ไม่ได้เดเวลโลเลย เดี๋ยวถ้าผมฟาร์มได้1 ล้านนะครับเดี๋ยวผมมาเปิดอีกรอบผมว่า1 ล้านนี้มันต้องได้แล้วแหละ จริงเดเวลโล อยากได้ shiny อ่ะสีขาวมันเท่ดี ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่ชอบอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็พิมพ์บอกได้นะครับผมเดี๋ยวผมอ่านแน่นอน 100% ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเรื่อยๆนะแล้วก็คลิปต่อไปนะครับผมจะเป็นคลิปรีวิวตัวละครอย่างเดวโลนะครับผมโซล่าแล้วก็สอนฟาร์มนะครับผมสอนฟาร์ม raid นะเดี๋ยวผมทำให้นะทุกคน ไม่มีใครคอมเมนต์หรอกแต่คิดไว้ก่อนว่ามีคนอยากดู มีคนอยากดูแบบผมทำคอนเทนต์ แบบฟาร์มง่ายๆ ครึ่งชั่วโมงได้ทีละ 6,000 อะไรเงี้ยแบบตัวละครแบบเริ่มต้นก็ทำได้นะครับผมมีแค่ตัวละครไม่กี่ตัว เดี๋ยวผมทำให้นะครับทุกคน แล้วก็วันนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันคลิปต่อไปนะสวัสดีครับทุกคน